สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Smart Lifestyle นะครับ รายการที่นำเสนอในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะครับ ในเรื่องราวของ aging นะครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก แล้วก็เชื่อได้เลยว่าผู้ชมบ้านหลายท่านนะครับ
อืม
ตอนนี้ได้ยินกันค่อนข้างหนาหูและ
ใช่
เยอะมากนะครับในเรื่องราวของสเต็มเซลล์หรือเซลล์ซ่อมเซลล์
วันนี้เรากำลังจะนำเสนอเรื่องราวที่กำลังเข้าใกล้ อนาคตการทางการแพทย์ของเมืองไทยมากขึ้นไปทุกทีหนึ่งก็คือ
ครับ ใช่ครับ
เรานำเสนอมาเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์นะครับในวันนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของการนำสเต็มเซลล์จากไขมันของตัวเอง
ครับ
แล้วเอามาใช้ประโยชน์มากมายนะครับนะซึ่งหลายๆคนที่อาจจะยัง
อืม
ไม่ได้รับชมรายการเรามาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะขอเสนอนำเรื่องราวย้อนหลังนะประวัติของสเต็มเซลล์มาให้ฟังสักนิดนึงเพื่อจะได้ไปต่อยอดกันได้เกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์จากไขมันของเราพอพูดถึงสเต็มเซลล์เนี่ยนะครับเซลล์ต้นกำเนิดทุกคนก็จะต้องนึกถึงเซลล์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ อืม
เซลล์แรกของสิ่งมีชีวิต
ครับ
ก็คือไข่กับอสุจิมาปฏิสนธิกันกลายเป็นเซลล์สิ่งมีชีวิตเซลล์เซลล์แรกนะครับ
ครับ
เซลล์หนึ่งเซลล์นี้ก็จะถูกแบ่งตัวไปเรื่อยๆจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบหกแล้วเซลล์นี้ก็จะ
นี่แหละคือเซลล์ต้นกำเนิด
ปรับเปลี่ยนนะเป็นเซลล์ที่เป็นเยื่อหุ้มรกและก็รกอันนี้ก็มาจากมาจากไข่ใบเดียวเหมือนกันนะครับนะ
ครับ ครับ อืม
แล้วข้างในก็เป็นทารก
อืม
นะซึ่งในตรงส่วนที่จะเป็นทารกเนี่ยนะครับตรงส่วนนั้นเนี่ยจะถูกพัฒนาไปเป็นเซลล์หัวใจเซลล์สมองเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ปอดเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ไขมันหลากหลายเซลล์เริ่มมาจากเซลล์ที่หน้าตาเหมือนกันเซลล์นี้เซลล์เดียว เราจึงเรียกเซลล์นี้ว่าเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์
ครับ อืม
นะครับนะซึ่งเราพบว่าเจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยยังคงหลงเหลืออยู่หมายความว่าตรงส่วนบางส่วนนะส่วนใหญ่กลายไปเป็นหัวใจปอดสมองคือจากแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ยม้วนม้วนม้วนแล้วก็กลายเป็นรูปร่างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะมันก็ยังมีสเต็มเซลล์ติดตามอวัยวะนั้นไปทุกทุกอวัยวะ
อืม อ่า Unseen
นั่นก็หมายความว่าในผิวหนังของเราก็ยังมีสเต็มเซลล์ในไขกระดูกเนี่ยต้องมีสเต็มเซลล์แน่ๆเพราะสเต็มเซลล์เนี่ยจะต้องทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงทุกๆสามเดือน
อืม อืม
นะเพราะไม่ใช่ทุกสามเดือนสร้างเม็ดเลือดตลอดเวลาเพราะเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอายุแค่สามเดือนนะครับนะดังนั้นเจ้าสเต็มเซลล์ตัวนี้เนี่ยมีบทบาทในการที่จะฟื้นฟูซ่อมแซมสมรรถภาพของร่างกายให้คงอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
นะครับนะหรือถ้าเกิดมันเกิดการบาดเจ็บมันก็จะได้เข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูตัวมันนะครับ
อ่าอืม
ดังนั้นเจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยมันมีคุณสมบัติคือมันไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นเซลล์อะไรนะมันจะอยู่ของมันอย่างนั้นนะเพราะในเซลล์ผิวหนังเนี่ยจะมีเซลล์ผิวหนังที่โตเต็มที่แล้วแล้วก็มีสเต็มเซลล์คือเซลล์ที่ฉันจะไม่เป็นเซลล์ผิวหนังแต่ถ้าเมื่อไหร่มีบาดเจ็บปุ๊บฉันก็จะวิ่งเข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูอ่ะ
อืม ซ่อมแซม อืม healing
นี่คืออ่ะทุกคนก็จะเข้าใจละ
ครับ
ดังนั้นสเต็มเซลล์จึงไม่ได้มีแค่ในเซลล์ตัวอ่อนอย่างเดียวเท่านั้นแต่ใน
อืม
คนที่เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็จะมีสเต็มเซลล์หมด ดังนั้นในการที่เราจะเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฆ่าสิ่งมีชีวิตในสมัยก่อนเขาต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตคือต้องทำลายเซลล์สิ่งมีชีวิตตอนเด็กๆนั่นเลยถึงจะได้สเต็มเซลล์ออกมานะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าในตอนที่เด็กคลอดในรกก็มีสเต็มเซลล์
อ่าแน่
ในเลือดจากสายสะดือก็มีสเต็มเซลล์
เลือดจากสายสะดือ
อ้าวก็เลือดก็ต้องมีสเต็มเซลล์สิถูกไหม
อ๋อโอเคโอเค ใช่อืม
แล้วก็ในตัวเด็กก็มีสเต็มเซลล์ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นพอเด็กมีฟันน้ำนมฟันน้ำนมหลุดออกไปก็มีสเต็มเซลล์ในฟันน้ำนม
อ๋อมีหน้าถึงเก็บฟันน้ำนม
ใช่เก็บฟันน้ำนมก็ไปแยกเป็นสเต็มเซลล์ได้นะครับโตขึ้นมาอาจจะเอาสเต็มเซลล์ตรงไหนดีนะครับนะก็เอาจากไขกระดูกก็ได้นะครับหรือเอาจากเนื้อเยื่อไขมันก็ได้
ครับ อืม อืม
นะจะเอาจากหัวใจได้ไหม
เออเออเออ
ไม่ได้
ไม่ได้เออก็ยังงง
มีสเต็มเซลล์ไหมมีแต่ต้องควักหัวใจออกมาเอามาสับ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 
ไม่ใช่พี่ใหม่นะคะอืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีสเต็มเซลล์ทุกที่แหละแต่เราจะเลือกเอาอวัยวะที่เราไม่ใช้ไงนะครับนะเอามาใช้นะซึ่งบทบาทในการรักษาด้วยสเต็มเซลล์เนี่ยนะครับนะเราก็เอาอวัยวะเหล่านั้นมาเนื้อเยื่อเหล่านั้นมามาแยกเป็นสเต็มเซลล์นะสเต็มเซลล์ก็จะมีคุณสมบัติเหมือนเดิมทุกประการ
ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็เอามาใส่กลับลงไปในอวัยวะที่เกิดการบาดเจ็บ
อืม
เราเชื่อว่าการบาดเจ็บเจ็บป่วยของอวัยวะใดๆก็ตามเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสเต็มเซลล์มันพยายามที่จะเข้าไปซ่อมแซมอยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่ในบางครั้งนะการบาดเจ็บหรือการเสื่อมของอวัยวะนั้นๆเนี่ยมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมของตัวเรา
อืม ครับ
กินอาหารไม่ดีนอนดึกเครียดนู่นนั่นนี่มลพิษมลภาวะโอ้เยอะแยะ
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำลายเซลล์ปกติของเราให้เสื่อมโทรม สเต็มเซลล์มันก็อยู่ด้วยกันมันก็ทำลายด้วยเพราะมันคงไม่มีแบบว่า หลวงพ่ออะไรคุ้มคุ้มกันมันจากมลพิษมลภาวะเหล่านั้นถูกไหม
อืมใช่
ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเซลล์ปกติเสื่อมไอ้สเต็มเซลล์ก็เลยเสื่อมตาม
ใช่
พอเสื่อมตามเสร็จปุ๊บพอมันจะไปซ่อมแซมมันก็ซ่อมแบบเสื่อมเสื่อม ทีนี้แหละเมื่อสเต็มเซลล์เราป่วยเมื่อไหร่ โรคก็จะเกิดได้เมื่อนั้นถ้าเราเกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการเสื่อมโทรมของอวัยวะนั้นๆดังนั้นในคนที่อายุมากๆบางทีเกิดโรคเสื่อมอะไรไปแล้วเนี่ยจะรอหวังให้สเต็มเซลล์ตัวเองไปซ่อมมันก็ช้าเกินไปแล้วเพราะว่าไอ้สเต็มเซลล์ฉันก็แก่เหมือนกับแกเหมือนกันนะ
อืม อืม ใช่ เออ
ดังนั้นเราก็มีความหวังว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาสเต็มเซลล์ที่มันใหม่กว่ามาช่วยจะจะดีไหม
อืม
ก็น่าจะเป็นคำตอบนั่นแหละนะครับนะดังนั้นการรักษาด้วยสเต็มเซลล์เนี่ยก็เลยมีบทบาทในเรื่องของโรคเสื่อมทั้งหลายเพราะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแม้วิวัฒนาการทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้าอย่างไรก็ตามรักษาโรคนู่นนี่นั่นได้เกือบหมด
ครับ อืม
แต่มีอยู่โรคกลุ่มหนึ่งที่ยังคงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็คือ
สมองเสื่อม
โรคแก่และโรคเสื่อม
เออ
โรคเสื่อมอะไรทั้งหมดแหละ
เออ
สมองเสื่อมข้อเสื่อม
เข่าเสื่อมนะ
หัวใจและหลอดเลือดเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อมนะ
จอประสาทตาเสื่อมโรคเสื่อมทั้งหลายถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งไปช่วยให้มันหายเสื่อมหรือให้มันฟื้นฟูให้มันดีขึ้นมันก็น่าจะเป็นอีกความหวังหนึ่ง
แค่มันชะลอได้กับฟื้นได้ก็โอเค
ใช่ นี่คือที่มาของการเอาสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับสเต็มเซลล์ที่มีการใช้จริงๆแล้ว
ครับ
เราใช้มาก่อนที่จะรู้จักว่ามันคือสเต็มเซลล์แล้วคือการปลูกถ่ายไขกระดูก คือ เจาะไขกระดูกออกมาในนั้นจะมีสเต็มเซลล์ เอามาคัดกรองแล้วฉีดกลับเข้าไป รักษาในโรคคนที่เป็น
เขาเรียกปลูกถ่ายไขกระดูก
ปลูกถ่ายไขกระดูกใหม่ในคนที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม ครับ
เพราะมะเร็งเม็ดเลือดขาว stemcell ของเขาเนี่ยมันผลิตเม็ดเลือดผิดปกติเอามาเนี่ยก็มีการใช้ในโรคอย่างเช่นหลอดเลือดหัวใจเสื่อมอย่างที่บอก
ไปช่วยยังไงไปทำยังไง
อ่าผนังหลอดเลือดมันเสื่อมไง
อ่า
มันก็เกิดการอุดตันเกิดการหลอดเลือดเสื่อมเกิดการแข็งตัว
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไปทำบายพาสตัดหลอดเลือดเอาหลอดเลือดเทียมใส่เข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะหรือเอาหัวใจเก่าออกไปเอาหัวใจใหม่กลับมาเป็นการ
อืม
transplantation เปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
อืม
นี่ก็เป็นเพราะว่าอวัยวะมันเสื่อมถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรายังใช้อวัยวะเดิมแต่เราใช้สเต็มเซลล์ค่อยๆไปฟื้นฟูมันล่ะนะครับนี่ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคสมองเสื่อมอย่างที่บอกเซลล์สมองมันตายไปแล้วนะก็จะใช้สเต็มเซลล์เนี่ยเข้าไปช่วยฟื้นฟูนะเส้นประสาทเสื่อมนะหรือมีการทำลายของปลอกเส้นประสาทหรือมีการทำลายของเส้นประสาทหรือเส้นประสาทถูกตัดขาดจากอุบัติเหตุทั้งหลาย
อืม อืม ครับ
ก็มีการใช้สเต็มเซลล์ในเรื่องโรคพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะผิวพรรณเสื่อมล่ะ
อืม ผิวหน้าหนังหน้านี่นะ
เออผิวพรรณเสื่อมนี่ก็ไปกระตุ้นอย่างนี้ก็มีการใช้แบบนี้ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจ เออ อืม
เบาหวานก็เกิดจากเบต้าเซลล์ในตับอ่อนที่สร้างอินซูลินมันเสื่อมตัวเสื่อมสภาพลง
ก็ต้องไปซ่อมแซมที่ตับอ่อน
ก็จะเอามีจุดประสงค์เพื่อไปฟื้นฟูตรงนี้นะ
อืม อืม
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาวิจัยอยู่เรื่อยๆและตลอดมาแล้วก็มีการศึกษาค้นคว้ามีการทดลองค้นคว้าวิจัยอยู่เป็นระยะระยะซึ่งน่าจะเป็นความหวังอีกอันหนึ่งของการใช้สเต็มเซลล์ในบ้านเรา
อืม
นะครับนะของประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้ละนะครับนะแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า จะเอาสเต็มเซลล์มาใช้เนี่ยเอามาจากไหนล่ะ
อืม
นะถ้าเอามาจากสัตว์นะก็ผิดกับกฎกติกามารยาทอันหนึ่งแต่บางประเทศก็อนุญาตให้ใช้นะอย่างเช่นเอาสเต็มเซลล์จากแกะมา
ผิด อืม แต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องศีลธรรมไงเพราะเราเกิดในพุทธศาสนิกชนน่ะเป็นชาวพุทธอ่ะ
เออ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันดีนะเผื่อทีทีไปวันดีคืนดี
ใช่
ละเมอเป็นแบะแบะแบะไอ้แบะละเมอแบะแบะยังไม่เท่าไหร่ขนนั่นงอกยาวขึ้นมาเป็นแกะเลยละสิ
<laughs> อันนั้นอีกเรื่องนึง เออ เป็นไปได้ไหมอ่ะ
ไม่จริงหรอก
อ๋อเหรอ
<laughs> พูดเล่น
แหมก็พูดซะให้เราคิดตาม
แต่มันก็แบบน่าคิดนะใช่ไหม่
ใช
อ่ะเอามาจากคนถ้าจะเอามาจากคนเนี่ยนะครับมันก็ stemcell มันมีสองแบบก็คือหนึ่ง
ครับ
ต้องแบบแบบต้องถ้าเกิดเป็นสเต็มเซลล์จากเลือดต้อง match กันพอดีอย่างเช่นการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ match แค่ เอ บี โอ นะต้อง match เป็นแบบ เอช แอล เอ
ก็พ่อแม่เอ้ยไม่ใช่พ่อกับลูกแม่กับลูก
โอ้ ไม่แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะ match กับคนใดๆในโลกหนึ่งในสิบล้านอาจจะ
อ๋อ
match กับเราก็ได้แต่มันหายาก
โอ้หนึ่งในสิบล้านพอดี
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นญาติใกล้เคียงกันโอกาส match ก็จะสูง
ครับ
นอกจากนี้แล้วนี่นะครับอันนั้นอันนี้ก็คือจากคนคนอื่นแต่ถ้าสเต็มเซลล์แบบไม่ต้อง match ก็คือสเต็มเซลล์ที่ไม่เกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยบางทีให้กันได้เลย
ครับ
นะครับนะแต่ก็ยังผิดกฎหมายบ้านเราอยู่นะ
อืม
บ้านเราอนุญาตให้เอาเฉพาะสเต็มเซลล์จากเจ้าตัวอวัยวะจากตัวเองมาเนี่ยแยกเป็นสเต็มเซลล์ออกมาแล้วฉีดกลับเข้าตัวอันนี้ได้
แล้วจะเอาจากที่ไหนล่ะ
อ่ะอย่างเช่นปลูกถ่ายไขกระดูกไง
อ๋อโอเคส่วนหนึ่ง
ใช่แต่แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดจะไปเอาไขกระดูกมาอย่างนี้
หาเรื่อง
ก็หาเรื่องเป็นเอ่อนะดังนั้นเราก็ใช้จากไขมัน
เออ เอาจากไขมันเราเลย
ซึ่งณวันนี้เนี่ยสเต็มเซลล์จากไขมันเป็นเรื่องที่ยอดนิยมมาก
ครับ
แล้วมีการพัฒนากันไปเรื่อยๆจนกระทั่งณวันนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้มันทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและได้ประสิทธิภาพมากขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าสเต็มเซลล์จากไขมันของเรามันมาได้ยังไงมันทำยังไง
เอาแล้ว
แล้วมันมีประโยชน์อะไรกันบ้างครับ
เอาละครับผมไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันในเรื่องราวของสเต็มเซลล์จากไขมันตื่นเต้นจริงๆครับ ไปเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับท่านผู้ชม